สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube วันนี้ชานไทยจะพามาเดินชมบรรยากาศรอบๆนอกเมืองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบนะคะ ทุกคน ทางฝั่งโน้นนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่คือทะเลสาบนะคะ เราอยู่ตรงชานเมืองนะคะ ทุกคน ทะเลสาบอันเนี้ยกว้างใหญ่มากเลยนะคะ ก็ฝั่งโน้นของทะเลสาบก็จะเห็นหมู่บ้านนะคะ หลายหมู่บ้านเลยค่ะ อยู่ฝั่งโน้นนะคะ วันนี้อากาศอยู่ที่-1 องศานะคะ ก็มีลมพัดเบาๆ แล้วก็แสงแดดก็ไม่ค่อยแรงค่ะ ถือว่ายังหนาวเย็นอยู่นะคะ ดูนะคะ บรรยากาศรอบๆ ฝั่งโน้นที่เห็น รถวิ่งอยู่ตรงนั้นจะเป็นถนนนะคะ บรรยากาศหน้าหนาวเนาะ มันก็จะมืดๆมัวๆหน่อย ก็พอได้ออกมาผ่อนคลายนะคะทุกคน ในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ก็ออกมาตรงชานเมืองอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีคนค่ะ ก็ปลอดภัยนะคะ ดูนะคะบรรยากาศ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูข้างล่างเนาะ ตรงที่น้ำไหลออกนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีจังเลย อากาศดีค่ะ เราจะลงไปดูนะคะ ว่าตรงนี้มีแม่น้ำหรือเปล่า ไปกันเลยจ้า ดูนะคะทุกคน บรรยากาศแดดออกมาแล้ว แดดออกมาแล้วมันก็จะดีงามแบบนี้นะคะ มันจะไม่หนาวแล้วสิ เห็นไหมข้างบนโน้นจะเป็น ทะเลสาบนะคะ สุดแนวไปโน่นเลยเป็นทะเลสาบนะคะ ไปเราไปดูตรงนี้ตรงที่น้ำออกกัน โอ้โห น้ำแข็งไหมลูกหรือว่าไม่แข็ง มันละลายแล้วสิเนาะแดดออก ตรงนี้เป็นเนี่ยค่ะตัวที่เขาปล่อยระบายน้ำออกมานะคะ เห็นไหมลงมาตรงนี้ เหมือนเป็นคลองอะค่ะ แล้วก็ผ่านหมู่บ้านไปตรงโน้น ผ่านหมู่บ้านไปตรงโน้นนะคะ เป็นน้ำแข็งนะคะ นึกว่าละลายแต่ยังไม่ละลายนะคะ เพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่ ลองโยนดูสิลูก ก้อนหินมีไหมคะ ลองโยนดูสิ
Are you trying to go over there?
ตรงไหนลูก
Yeah.
ตรงโน้น ตรงโน้นไม่แข็ง แต่ตรงเนี้ยใกล้ๆตรงฝั่งเนี้ยแข็งหมดเลย ยังไงมันไหลลงไปตรงโน้น
Tu l'as fait avec moi? Alors c'est vraiment pas facile. Parce qu'il y a plutôt des gros rochers.
อ่า
Et même la glace. Ah. Ouais. J'en ai plus des gros.